คักเลยเนาะข่อยก็เลย เปลี่ยนถุงมือมาข้างนี้ผัดมาเอาข้างนี้ตัด ข้างนี้หยุมเห็ดบ้านี่ ตัดไปพอ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพามาเก็บเห็ดดำกับยายตาพาเลาะ channel อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เขาก็สิเริ่มเก็บไปจ้ะพี่เนาะค่ะเนาะแล้วเขาต้องย่างเข้าไปเรื่อยๆว่า สิมีหลายบ่อป้านี่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อค่ะเด้อทุกการติดตาม ที่ให้กำลังใจยายตามาเนาะค่ะเนาะ จัสมินพาเพลินคือกันอันนี้สิ เก็บและตัดไปน้ำเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนั้นสาวไปสาวไปจักดอกน้อยดอกเน่า เฮาบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมามื้อนี้เอาขาตั้งกล้องมากันไกลเฮาก็ลืมแต่ว่ามื้อนี้เอามานำสิเก็บแล้วก็สิลวกเอาเมือเมืองไทยกำลังเดินเรื่องขอแต่อันน่ะใบจองโรงแรมบ่คันมา คัน จองทันหรือคันเดินเรื่องทันก็จั่งสิได้เมียเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะก็เลยบ่อยากเว้าหยังหลายบ่อยากกระเตอะกระตากจั่งเทื่อบ่ได้เมียอีกพี่น้องค่ะมาจ้ะมาตัดกันเลยจ้า มันบ่ดอกใหญ่ไหม สิเด้เอาดอกใหญ่ๆพี่น้องค่ะเพราะว่า ดอกน้อยเขาไปอันน่ะ อบแล้ว บ่งามค่ะ เอาข้ามน้ำข้ามทะเลไปกะ เอางามๆแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะ เต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวสิเฮ้ยแต่ ขอโทษค่ะอย่าเพิ่งลายตานะ ตรงนี้ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เต็มเลยจ้ะ เจียวดอกใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ ดอกใหญ่ๆ เพราะว่าดอกน้อยเอาไปอบแล้วบ่เหลือหยังพี่น้องค่ะ พวกนี้เป็นเส้นเป็นสายเลย คุณ ป๊าดดอกน้อยหัง นี่หมดแล้ว เพิ่งเถอะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ดอกน้อยน้อย หังเป็นเส้นอยู่คือจังเห็ดปวกไก่บ้านเฮาซ้ำเห็ดปวกไก่บ้านเฮาเลยนี่ อมน้ำคักแล้ว ดอกหักดอกร่อนแล้วนี่ นี่ เพราะว่า อึบ มันจะเหยียบเอาไม่นั่งไงดอกร่อนแล้วค่ะอมน้ำคักแล้วนี่พวกเนี้ย เสียดายดิ เบิ่งดูเบิ่งดูนะ เบิ่งดู ดูสิดูสิ ได้ไหมได้ไหม โอ้ข่อยคือใส่ถุงมือข้างข่อยบ่ถนัด ทำไมใส่ถุงมือข้างไม่ถนัด โอ้ยนะ โอ้ยกรอบเลย ปอแปะ ขี้ดินฟงใส่ตาเจ้าของซ้ำ กรอบไหลปอแปะปอแปะอยู่ โอ้ยอมน้ำพี่น้องค่ะ อมน้ำอมน้ำ เสียดายบ้างเนี่ย เน่ามืดแล้วซุ้มนั่น เน่าหมวกเน่าหมวก ก็ดูนี่สิได้อย่างบ่นี่ ดอกใหญ่ๆ ไปนี่ ก็ดู โอ้ยอมน้ำขึ้นลาแล้วค่ะ นี่ค่ะ พูดนะ ทางดอกดำ ดำบ่พอละอมน้ำอีกต่างหาก เท่ามาละ มาไม่ทัน ฮะ โอ้ยดอกหักแล้ว เออ เอาตุ้มนี้กัน โอ้เฮียเฮียเฮีย เอาเก็บเห็ดข้างบ่ถนัดดินี่ เป็นเคียงเคียง จะได้เปลี่ยนข้างอัน เอาเห็ด นี่ค่ะ อันนี้ คักเลยเนาะข่อยก็เลย เปลี่ยนถุงมือ มาข้างนี้ผัดมาเอาข้างนี้ตัด ข้างนี้หยุมเห็ดป่ะเนี่ย ตัดไปพร้อมเลย อ้าว ลิซ้ำอมน้ำหลาย โอ้ โอ้ย ขนาดค่อยๆหยุมอยู่ก็ยัง อัน เอียงก็ล่ะ อยากหักอยู่เนาะ นี่ อมน้ำหลาย พลอย <laughs> มื้อนั้นพ่อเป็นแถวเอิ้นเพิ่น ข่อยบ่ได้ยินว่าซั่น <laughs> มาพี่ มาพี่ เหลียงๆ ดอกแตกพี่น้องค่ะ ขออนุญาตแบบนี้นะคะ ดอกจังสิบ่แตก หาดอกก็สิบ่หัก ขาก็ไม่แตก บ่เหลือหลายแล้วค่ะเนี่ย ติปิอยู่ สิเอาไปลวกหรือเอาไปอบก็งามค่ะ คันเอาเฮ็ดงามเนาะ โอ้ย อย่าฟ้าวหักเด้อ กำลังงามๆนะ ขาเหลียงๆนี่ โอ้ย หักซ้ำดอก คุณนายหลายๆ เอิ้นคักหลาย ย้านหมู่รำคาญกะพอง ก็อยากให้ลาวมาเบิ่งนำ โอ้ย นั่นๆๆ ค่ะ นั่น ขออนุญาตตัดเลยนะคะ มานี่ บ่แม่นหยังเด้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮอยกวางกิน คันหยุมละ หั่นน่ะ หลุดซ้ำ โอ้ ขาลาวเน่าแล้ว เฉพาะลาวหลุด มันนั่นอมน้ำหลายไหมคะ ขออนุญาตแบบนี้เลยนะคะ ขาบ่ได้ยาวดอกพี่น้องค่ะ คันดอกเฒ่าแล้วมันก็บ่เป็นตาแซ่บเนาะ เก็บ เก็บ มา ห่างๆ ขึ้นห่างๆ ขาใหญ่ๆ
มันก็บ่ถือว่าห่างเด้ ห่างเนาะ
มันขาใหญ่ก็ยังว่า
มันเหลือง ถ้ามันมาอาทิตย์หน้านี่บ่เป็นตาเก็บล่ะ
เฒ่า
เฒ่าเลย ต้นนี้มันก็ดี เราเก็บ เก็บ เปิดให้ของ
บ่ <laughs> มีแต่เว้า <laughs> พี่น้อง
คือเฮาบ่ต้องย่างดอก เฮาเก็บหมู่นี่ก็ยาย
เออ เก็บอยู่เทิงโพนนี่แล้ว ลงไปโพนนั่นก็แม่นหมดเด้อเธอ
เฮาไปย่างเลาะ
ซั่นก็สิชวนเจ้ามาโพนนี่เทื่อที่แรกติ
มันบ่เห็นเฮ็ด หน่อยเว้าอยู่งาบๆ เก็บไปเรื่อยๆ ต้องไปเปิด ข้อยบ่มั่นใจในตัวข้อยเด้อ
มั่นใจในตัวเจ้าของอยู่ แต่ว่ากล้องลักปิด
บ่ได้ลักแล้ว
นี่ ดูต้นไม้พี่น้องค่ะ ดูต้นไม้ บ่ ซุมนี้บ่ดอกใหญ่มันขาจ้อยๆหนึ่งค่ะ มันทั้งเหลืองงาม อ้าว เอาฮอดไม้ แม่นหมดเด้อเธอ เอาอันหมดเด้อ นี่ข่อยสิขึ้นไปพุ้นแล้ว ข่อยบ่ายเบิ่งหม่องนี่ซื่อๆ พุ้นแหละ ตัวหมู่ ข่อยบ่ายเบิ่งว่าซั่น ที่แท้ถอนแล้ว จับแฮงก็หักเปาะเปาะเปาะอยู่ดีเดียวนี่ เออ ข่อยก็อยู่เทิงหลังโพนนี่ล่ะ ตัดเอารถเจ้าค่ะ คันข่อยนั่งเก็บนำเจ้าข่อยสิเต็มตาไว้ เออ